สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านสำหรับวันนี้เราก็มีข่าวที่น่าสนใจมานำเสนอกันนะครับเนื่องจากว่าทางการของยูเครนสามารถขับไล่การรุกครั้งใหญ่ของกองทัพรัสเซียลงได้ซึ่งก็ส่งผลให้กองทัพรัสเซียสูญเสียอย่างหนักหน่วงในบริเวณพื้นที่ของโนโวมิไคเรียฟกาส่วนการรบในพื้นที่อื่นๆจะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญชวนทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 1 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2567 โดยในวันนี้เรามีข่าวที่น่าสนใจมากมานำเสนอกันอีกเช่นเคยครับเนื่องจากว่าทางการของยูเครนพวกเขาสามารถขับไล่การรุกครั้งใหญ่ของกองทัพรัสเซียในบริเวณพื้นที่ของโนโวมิไคเรียฟกาได้และในครั้งนี้กองทัพรัสเซียก็ได้สูญเสียอย่างหนักเลยครับซึ่งหากว่าเราดูแต่เพียงเผินๆมันก็คงจะไม่ค่อยมีอะไรมากนักดูเหมือนว่ารูปแบบการจัดกระบวนการรุกด้วยรถถังยานเกราะของกองทัพรัสเซียจะเป็นรูปแบบตามปกติอย่างไรก็ตามในช่วงของเดือนที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่ากองทัพรัสเซียเริ่มบุกหนักขึ้นเรื่อยๆมีการใช้งานรถถังยานเกราะและทหารราบเพิ่มขึ้นมากและที่สำคัญกองทัพรัสเซียยังได้ทิ้งระเบิดเข้าใส่ตำแหน่งของยูเครนอย่างหนักจากกองกำลังทางอากาศอย่างไรก็ตามกองทัพรัสเซียก็ยังคงไม่มีความคืบหน้ามากนักพวกเขาสามารถยึดหมู่บ้านเพิ่มเติมได้เพียง 2-3 หมู่บ้านแต่ในบางพื้นที่ก็ต้องถอยร่นเหมือนกันซึ่งการบุกในครั้งนี้ฐานของรัสเซียก็ต้องเผชิญกับการต้อนรับของยูเครนเหมือนเดิมยานเกราะรถถังถูกทำลายกลายเป็นซากฐานราบได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากครับทั้งนี้ก็เนื่องมาจากว่าทางการของยูเครนได้รับมอบกระสุนปืนใหญ่และจรวดต่อต้านรถถังเข้ามาเป็นจำนวนมากจึงทำให้การรุกของกองทัพรัสเซียต้องสะดุดลงในหลายๆพื้นที่ครับอย่างไรก็ตามก็เป็นที่น่าแปลกใจว่าทำไมผู้บัญชาการของรัสเซียจึงสามารถกล้าแลกชีวิตทหารราบกับแนวต้นไม้เล็กๆเท่านั้นจะเห็นได้ว่ากองทัพรัสเซียค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตทหารเปลืองมากๆเลยนะครับเพราะหากว่าเราได้ดูแล้วเราจะได้เห็นว่ากองทัพรัสเซียมักถูกซุ่มโจมตีในบริเวณพื้นที่เดิมๆซึ่งพวกเขานั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงกลยุทธ์หรือว่ารูปแบบการรบแต่อย่างใด ถึงแม้ว่าพวกเขาจะสูญเสียมากมายขนาดไหนแต่ว่ากองทัพรัสเซียก็ยังคงเดินหน้ารุกต่อไปครับ ส่วนเหตุการณ์ต่อมานะครับคุณผู้ชมก็เป็นการวัดกึ๋นกันระหว่างกองทัพรัสเซียและกองทัพยูเครนซึ่งในครั้งนี้ก็เป็นฝ่ายยูเครนนะครับที่ได้เล่นงานกองทัพรัสเซีย โดยโดรนตรวจการของยูเครนนั้นได้บินไปตรวจพบนะครับกลุ่มโดรนโจมตีพลีชีพของรัสเซียซึ่งใช้ UAV แบบเลนเซตและมันก็เป็น UAV ที่มีความร้ายกาจมากเลยล่ะครับเพราะว่าพวกมันสามารถบินได้ไกลและบินได้นานถึง 40 นาทีรัสเซียนั้นมักจะใช้โดรนชนิดนี้ในการโจมตีปืนใหญ่สนามปืนใหญ่อัตราจรระบบจรวดหลายลำกล้องหรือแม้กระทั่งเครื่องบินรบของยูเครนครับอย่างไรก็ตามในครั้งนี้ก็เป็นทีของยูเครนบ้างโดยยูเครนนั้นได้ใช้ระบบจรวดและลำกล้องความคล่องตัวสูงอย่างเจ้า M142 ไฮมายิงโจมตีด้วยขีปนาวุธความแม่นยำสูงนะครับและทำให้กองทัพรัสเซียนั้นและในท้ายที่สุดหน่วยรบของรัสเซียหน่วยนี้ก็ต้องถูกทำลายลงไปครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูภาพเหตุการณ์ยูเครนได้ใช้เครื่องบินใบพัดแบบยาค52เข้าทำการต่อต้านโดรนของรัสเซียในบริเวณพื้นที่แนวหลังของประเทศยูเครนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วกองทัพรัสเซียนั้นก็พยายามที่จะส่งโดรนเข้ามาสอดแนมฐานทัพอากาศคลังเก็บอาวุธหรือว่าสถานที่สำคัญสำคัญของยูเครนอย่างต่อเนื่องส่วนยูเครนเองก็ไม่อยากที่จะใช้ขีปนาวุธยิงต่อต้านพวกมันลงมานะครับเพราะว่าราคาของขีปนาวุธนั้นมันก็แพงกว่าตัวโดรนดังนั้นการใช้ขีปนาวุธภาคพื้นดินสอยโดรนพีชีพหรือว่าโดรนสอดแนมของรัสเซียลงมามันก็จะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยคุ้มค่าครับส่วนเครื่องบินแบบใบพัดนั้นมันก็เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับภารกิจไล่ล่าโดรนถึงแม้ว่าพวกมันจะบินช้ากว่าเครื่องบินขับไล่แต่ว่าพวกมันก็บินเร็วกว่าโดรนอยู่ดีนะครับดังนั้นการไล่เก็บโดรนของรัสเซียจึงไม่เป็นปัญหาใดๆครับ ส่วนข่าวต่อมาก็ถือได้ว่าเป็นข่าวใหญ่และมีความน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับเพราะว่าทางการของยูเครนได้ใช้ขีปนาวุธระยะไกลจากตะวันตกยิงโจมตีสถานีเรดาร์ภาคพื้นดินของรัสเซีย ในบริเวณพื้นที่ของแหลมไครเมียซึ่งในจุดนี้นะครับคุณผู้ชมมันก็อยู่ห่างจากสะพานเคิร์ชไปไม่ไกล ซึ่งอยู่ห่างไปประมาณ 50-60 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ซึ่งนี่ก็ถือได้ว่าเป็นการปิดตากองทัพรัสเซียไม่ให้กองทัพรัสเซียนั้นสามารถรับรู้สถานการณ์ในสนามรบได้อย่างง่ายดายนะครับในจุดนี้ถือว่ามีความสำคัญมากสำหรับการรบและแอดมินก็มั่นใจว่าสะพานเคิร์ชจะเป็นเป้าหมายต่อไป และเป็นเป้าหมายที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับทั้งสองประเทศครับทางการของยูเครนนั้นพวกเขามีความจำเป็นมากที่จะต้องโจมตีสะพานเคิร์ชลงให้ได้เพราะว่ากองทัพรัสเซียก็ได้ใช้สะพานแห่งนี้ในการลำเลียงอาวุธเสบียงและอุปกรณ์การรบอื่นๆเอามาพักไว้ในบริเวณพื้นที่ของแหลมไครเมียก่อนที่จะกระจายออกไปสำหรับการสนับสนุนทหารราบของรัสเซียที่มาทำการรบในบริเวณภาคใต้ของยูเครนครับก็ถือได้ว่าเป้าหมายนี้เป็นเป้าหมายที่สำคัญ ส่วนเครื่องบินรบแบบ F-16 มีข่าวว่าจะมาปลายปี แต่แอดมินเชื่อว่าจริงๆแล้วน่าจะมาเร็วกว่านั้น น่าจะมาแบบเซอร์ไพรส์นะครับ ถ้าเราได้เห็นมันอีกที มันก็อาจจะนำระเบิดร่อนเข้าไปถล่มสะพานเคิร์ชก็เป็นไปได้ครับ ส่วนเรื่องต่อมาเดี๋ยวเราไปดูเรื่องหนักใจของยูเครนกันบ้างนะครับ ในตอนนี้ยูเครนมีความกังวลเกี่ยวกับระเบิดร่อนของกองทัพรัสเซีย เนื่องจากว่ายูเครนนั้นไม่อาจใช้ขีปนาวุธระยะไกลของตะวันตก ยิงโจมตีสนามบินของรัสเซียที่อยู่ในดินแดนของรัสเซียได้ครับ ในจุดนี้ถือว่าเป็นเรื่องยากมากๆสำหรับยูเครนที่จะสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธร่อนได้ เพราะว่าพวกมันมีหน้าตัดเรดาร์ขนาดเล็ก ไม่สามารถยิงให้มันร่วงลงมาได้ง่ายๆนะครับ ส่วนเครื่องบินรบของกองทัพรัสเซียนั้น มันก็จะใส่จังหวะในการปล่อยระยะไกล หลังจากนั้นมันก็จะบินหนีไปเลยนะครับ อย่างไรก็ตามกองทัพรัสเซียก็ยังคงนำเครื่องบินรบแบบซู 34 และเครื่องบินทิ้งระเบิดอื่นๆ เอามาจอดไว้ในสนามบินทางการทหารที่แนวหน้า แต่ว่ามันอยู่ในเขตของรัสเซียนะครับ ยูเครนจึงไม่อาจใช้ขีปนาวุธจากตะวันตก ยิงโจมตีสนามบินเหล่านี้ได้ พวกเขาใช้ได้แต่เพียงโดรนที่ผลิตขึ้นภายในประเทศเท่านั้นครับ ซึ่งก็ทำให้มันเป็นเรื่องยากมากๆ ที่ยูเครนจะโจมตีสนามบินของกองทัพรัสเซีย และสร้างความเสียหายได้สูงสุด เหมือนกับการใช้ขีปนาวุธทางยุทธวิธีแบบ ATACMS ครับ อย่างไรก็ตามแอดมินก็เข้าใจตะวันตกนะครับ เพราะว่าตะวันตกเองก็คงที่จะไม่อยากให้สงครามนั้น มันได้บานปลายขยายตัวออกไป แต่ว่าในความเป็นจริงยูเครนจะเหนื่อย และจะต้องแบกรับความสูญเสียจากระเบิดร่อนของรัสเซีย ส่วนในฝั่งของรัสเซียเองก็จะต้องเจ็บหนักไปเรื่อยๆ เพราะว่าสงครามนั้นมันจะยืดเยื้อออกไปแบบยาวนาน แต่ว่ายูเครนนั้นจะมีกำลังรบแบบต่อเนื่อง ส่วนทางรัสเซียเองก็ต้องมาวัดกำลังกันอีกทีครับ ว่าพวกเขานั้นจะสามารถยื้อสงครามในครั้งนี้ไปได้นานขนาดไหน ซึ่งจริงๆแล้วรัสเซียเป็นฝ่ายบุก พวกเขานั้นต้องการที่จะจบลงให้เร็วมากที่สุดนะครับ แต่ว่ามันก็จบไม่ได้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะครับ ยูเครนนั้นสู้สุดใจ ส่วนรัสเซียนั้นก็ไม่อาจเคี้ยวยูเครนลงง่ายๆครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ